ฮัลโหลค่ะ ค่ะที่นัดคุยกันไว้นะคะ
พี่ฟ้าคะ พี่ฟ้า
โอเคค่ะไว้เจอกันนะคะ ว่าไงอ้อน
พรุ่งนี้หนูขอลาได้ไหมคะ
พรุ่งนี้จะลาเหรอ ลาไปไหนล่ะเดือนนี้อ้อนใช้วันลาหมดแล้วนะ
ก็เพื่อนสมัยมหาลัยเขามาทำธุระที่นี่ เสร็จแล้วก็ว่าจะไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
แล้วมากี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณสิบวันค่ะ
ก็หลายวันอยู่นะแต่อาทิตย์นี้อ้อนทำงานให้พี่ก่อนได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ค่ะ เพื่อนหนูมาถึงวันนี้แล้ว
งั้น อาทิตย์นี้ทำงานให้พี่ถึงวันเสาร์ได้ไหมแล้ววันจันทร์ค่อยหยุด
ไม่ได้ค่ะ เพื่อนหนูจองที่พักไว้แล้ว
เอ๊ยยังไงนี่ยังไม่อนุมัติวันลาเลยไปจองที่พักแล้ว
เพื่อนจัดการให้ทุกอย่างค่ะ หนูก็แค่ไปกับเพื่อน
แต่ที่นี้เรามีประชุมทุกวันเลยนะงานก็ยังเหลือเยอะมากเลย
เอาส่วนของหนูให้คนอื่นทำก็ได้นี่คะ
จะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะคนอื่นเขาก็มีงานทำตั้งเยอะตั้งแยะ
งั้นถ้ากลับมาหนูจะรีบทำให้เสร็จค่ะ
อยู่ๆมาลาแบบนี้คนอื่นก็แย่นะสิ
ให้หนูลาเถอะนะคะพี่ฟ้านะนะ
ถ้าพี่ให้อ้อนลาแล้วงานที่ค้างอยู่จะทำยังไง
เดือนหน้าหนูจะทำโอทีทุกวันเลย แล้วก็จะไม่ลาด้วย
พูดแล้วนะจำคำพูดตัวเองให้ได้ด้วย งั้นก็เอาใบลามาสิ
ขอบคุณนะคะพี่ฟ้า ฮัลโหล เดี๋ยวโทรกลับนะแม่
ฮัลโหลแก ไปเที่ยวปะ ฉันเบื่อ
ไปดิ ฉันอยากไปทะเลอ่ะ อยากใส่ชุดว่ายน้ำสวย
เอ้า เมื่อวานอ่ะ แกยังบอกฉันอยู่เลยว่าวันลาหมดแล้ว และแกจะไปได้เหรอ
ๆเออ ไม่ต้องห่วงเรื่องแค่นี้สบายมาก ฉันจัดการเอง
ได้ งั้นฉันจองที่พักเลยนะ แกก็เตรียมตัวให้พร้อมด้วยล่ะ
โอเค จัดการเลย ไปได้แน่นอนสามพันเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย แค่นี้ก่อนนะ พี่ฟ้าเดินมาพอดี ฉันไปตีหน้าเศร้าขอไปเที่ยวก่อน
เออเออโอเคแก เจอกันนะ นี่แหละ
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
จะไปเที่ยวก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
ได้เลยค่ะพี่ฟ้า งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้า ค่ะกำลังออกไปนะคะ
เลี้ยง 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 ยายเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงไป เลี้ยง ไหวไหมเลี้ยง เธอไหวไหม ให้ฉันพาไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไรหรอก ฉันดีขึ้นแล้ว เธอไป บ้านเถอะ เดี๋ยวฉันโทรหาลูกสาวให้ลูกสาวพาไปหาหมอก็ได้
แต่เราเป็นเพื่อนบ้านกัน เดี๋ยวฉันพาเธอไปก็ได้นะ ไม่ต้องเกรงใจ
ไม่เป็นไรเธอ ลูกสาวฉันน่ะมันว่านอนสอนง่าย เดี๋ยวมันก็พาฉันไปเองแหละ อืม
ฉันฉันกลับก่อนนะ
ขอบใจ ขอบใจเธอมากนะ จ้ะ ฮัลโหลอ้อน
ฮัลโหลแม่ มีอะไร
อาการแม่กำเริบ ลูกช่วยมาพาแม่ไปหาหมอหน่อยได้ไหม
ทำไมแม่ไม่บอกหนูล่วงหน้าว่ามีนัดไปหาหมอ พรุ่งนี้หนูไม่ว่างมีทำโอที แม่ไปหาหมอเองแล้วกันนะ
อ้อนมานี่หน่อยสิ
พี่ฟ้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ขอเวลาหน่อยสิ พอดีพี่ลงวันที่ผิดนะเดี๋ยวพี่แก้ให้
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ พี่ฟ้า
คนที่บริษัทเนี้ยต้องกตัญญูรู้คุณเป็นอันดับแรก พี่มีทางเลือกให้เธอสองทางนะ คือหนึ่งพรุ่งนี้พาแม่ไปหาหมอซะ แล้วพี่จะทำวันลาให้ ส่วนสองไปเขียนใบลาออกซะ แล้วลาออกไปซะ